เอาล่ะ วันนี้ก็อยู่กับเกม สาม นาทีกับหมาของคุณ แล้วมาดูหน้าหมาดิหน้าหมามันหน้าเป็นมิตรมากมั้งไอ้เหี้ยเข้าเกมเลย อ่ะให้ทำอะไร อ่ะให้โยนลูกบอลในการใช้ปุ่ม A ลูกบอลเหี้ยอะไรมันไม่ใช่ลูกบอลมันเรียกอะไรวะ เออจาร่อน กด E เพื่อเก็บ อ่ะและหมาก็จะเก็บไป โอ้โหหมามันน่าเกลียดมากเลยเหี้ยหมาหน้ามึงเหี้ยมาก ยังไม่ตั้งชื่อมือนะ ไปที่แอเรียสีฟ้าไปเลยนี่ไง เออ ถึงสักทีเห็นไหมเกมนี้ไม่มีอะไรนอกจากการโยนสินะ ก็ทุกคนก็จะคิดมากนะว่าจะเป็นเกมอะไรบลาบลาบลาเกมผีอะไรก็คงไม่ใช่เกมผีหรอกหน้าตาหมาก็ดูเป็น <laughs> เป็นมิตรแล้วมั้งหน้าตามึงสุดยอดมากเลยวะมึงใช่หมาจริงเหรอวะเอ้ยแยกร่าง บ้า อ่ะ Battle Royale แย่งกันเลย นี่ไงแย่งจานเลย อุ้ยคาโคตรไวหมาแม่งภาพเป็นพิกเซลจากเซนเซอร์ไอ้ห่าอู้นี่ไง horror เลยเอาอีกตัวหนึ่งหายไปไหนวะ แล้วบรรยากาศข้างนอกก็เปลี่ยนไป ไปเลย โยนไปเลย กด Q เพื่อหันหลัง โอ้ มันต้องมีเชี่ยอะไรแน่นอน เกมแบบนี้อย่างที่กูบอกนะว่าเกมนี้ไม่ใช่เกม horror มึงก็อย่าคิดอะไรมากหรอกมันก็แค่เกมโยนไปไปวันๆนั่นแหละไม่มีอะไรหรอกโอ้คือมึงจะไม่ทำอะไรนอกจากการเก็บไอ้นี่ไปวันๆนี่นะบักฮานี้ลูกศรเริ่มเร็วอุ้ย อาหารหมาอาหารหมาขยับได้อะไรอ่ะอืมกูโยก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 เป็นไงล่ะขอกูผักแล้วมั้งเอ้ยอะไรอ่ะหุ่นรายการทีโพสคือเองจะไม่ทำอย่างอื่นอะไรบ้างงั้นอู้อะไรอ่ะหมาหมาโยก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 อืมมันมากมั้งไอ้เหี้ย
หายตัว
ไม่มีอะไรหรอวะเอ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแปลกๆโอ้กูคงคิดเองแหละไม่หุ่นรายการรู้สึกว่าหุ่นรายการมันใกล้ขึ้นทุกทุกทีทุกทีทุกทีวะไม่เป็นไรแล้วก็อย่างที่กูบอกไปก็อย่าไปคิดมากก็แค่เกมโยนไปเรื่อยๆไม่มีอะไรมากหรอกอุ้ยบ้า <laughs> จู่ๆกูก็ว้ามาที่ไหนวะเนี่ย ไปเลย ไม่ถึงด้วยเกมดีว่ะไปหมานหน้าหมามึงเหี้ยมากกูพูดจากใจจริงเลยนะอ่านเรียบร้อยปะกูไม่รู้อยู่ที่ไหนด้วยซ้ำเอาไปแล้วอ่ะแล้วมันจะกลายเป็นตัวอะไรเหี้ยอะไรแน่นอนมึงคอยดูนะอ่ะเรียบร้อยแมงมุมเลยอ่าก็เกมก็มีแค่นี้แหละไม่มีเหี้ยอะไรมากหรอกขมุย
Все в спортивках Адидас и на Найки пацаны, слушаем хардбас.